ต่อไปนี้ผมกำลังจะ test Sony ตัวที่สองนะครับ Sony ตัวที่สองตัวนี้มันมันมันรวมความสามารถที่มันเกินตัวนะครับในในขนาดที่มันมันไม่ใหญ่มาก มันให้ที่เสียงที่ที่ใหญ่แล้วก็ dynamic ที่ดีนะครับ ตอนนี้ผมเอาไปขับกับ เจ บี แอล นะครับ เจ บี แอล Music Wave อะลำโพงตัวแค่นี้นะครับกับกับกับ Sony ตัวเนี้ยถ้าเกิดท่านไม่ดูว่าผมใช้ Sony ตัวนี้ขับอ่ะท่านไม่รู้หรอกท่านนึกว่าเป็นแอมแอมของอเมริกาที่ที่ผมเคยฟังยี่ห้อหนึ่งอ่ะมันให้ soundstage ที่ที่ใหญ่ใหญ่พอสมควรนะครับใหญ่พอสมควรแล้วก็ dynamic ของเสียงเนี่ยไม่ไม่แพ้แอมแอมอเมริกาที่ผมเคยฟังเลยครับการลงลึกของของเบสนี่มันลงได้เต็มตัวแล้วมีจังหวะกระฉับกระเฉงนะครับปลายเสียงแหลมนี่อย่างเสียงปลายๆนี่ที่ได้จากเอ่อโดมไทเทเนียมเนี่ยฟังแล้วไม่บาดหูนะไม่เหมือนจากไอ้โดมไทเทเนียมปลอมๆนะที่ที่เป็น เจ บี แอล ก๊อปกันเยอะแยะเนี่ยเสียงฟังแล้วมันแย่มากเลยแล้วมันไม่ได้ปลายด้วยมันได้แค่กลางแล้วเสียงกลางของโดมไทเทเนียมตัวนี้ขอบจะเป็นผ้านะครับฟังแล้วละลื่นสว่างไสวอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟัง
ฝันคนอเมริกัน
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the street light.
แล้วต่อไปผมก็จะลอง phono นะครับ
Look at the situation they got me facing.
มันมี pre phono ด้วย
I can't live.
ผมเร่งเยอะไป
เหมือนฉีดยาชาสองพันปีที่ใจเธอ ยื้ออยู่ยังไงไม่เคยมองทำใจแข็ง โน้มจีบก่อนเจ้าเป้าหือดำของแพงแพงทุกแห่งเที่ยวหามาให้เธออย่างไม่มองณหน้าลงทองของดีๆมีคาถาควักออกเอามามัดใจเธอไม่เป็นผล คว้าได้ตะเกียงของโบราณเหมือนมีมนต์อาจจะดลใจ เธอให้หันมา มียักษ์ซ่อนไว้ในตะเกียงเฝ้าแต่หวัง ยักษ์มันคงมีพลังอย่างในหนังที่เราดู ตั้งใจถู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 ตะเกียงเรื่อยไป ยักษ์มันคงดลใจให้เธอมารักเรา ช่วยที
ต่อไปผมจะ test เอฟ เอ็ม นะครับ
แต่ของเราเป็นชุมชนลดละเลิกเหล้าและชุมชนต้นแบบ
แหล่งพบปะพูดคุยของคนท้องถิ่น
ผมต่อสายหนึ่งเมตรนะครับ
ทั้งเรื่องทุกข์เรื่องสุข ทุกๆเรื่องที่คุณอยากคุย
ผมใช้สายนี้
ร่วมสร้างสรรค์ภูมิปัญญา
ความยาวหนึ่งเมตร
ร่วมพัฒนาชุมชนท้องถิ่น
อ้าว นี่หนึ่งเมตรมันวิ่งไปถึงนี่ เอาสายลำโพงมาเป็นสายอากาศ
กะลาทาสี มองสวยสำรวยเลิศล้ำหน้าที่ประจำเพียงแค่ตักน้ำล้างบาตา ขันทองคำคนใช้ตักน้ำล้างหน้า เทียบคุณค่า ต่างชั้นกันเหลือล้ำเธอมีตัวฉัน
นี่นะครับ ขึ้น เอฟ เอ็ม Stereo นะครับ อ้าว
เด้อ
สามจับซับจาง โอ้ยโลกนี้บ้านผมเป็นครึ่งบ้าน
ซ้าย
เอาเว้าเล่นเอาบ่เป็นโรคหยังดอก
ขวา
เป็นไปได้ด้วยดีแล้วทุกฝ่ายก็จะคลายความกังวล ได้ประโยชน์อะไร ดังนั้นจึงอยากขอให้ทุกคนช่วยกัน จะไม่เข้าไปชี้นำ
มันรับได้หลายสถานีนะครับ แต่ว่าไม่เป็นการเสียเวลาผมจะให้มันอยู่สถานีท้ายๆเลย ร้อยเจ็ด
As long as you want me to.
อันนี้ปุ่มเป็น turbo bass นะครับ
Longer by far. How long will I hold you? As long as
อี คิว ใช้ได้ห้า channel เลย อันนี้ สิบสอง เค สี่ เค หนึ่ง เค สี่ร้อยเฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ ต่อไปข้างซ้ายนะครับ สิบสอง เค สี่ เค หนึ่ง เค สี่ร้อยเฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์
How long will I love you? As long as stars are above you. And longer if I may.
อ้าว เฮ้ย ผมไม่ได้ถ่ายเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ ข้างซ้าย สิบสอง เค นะครับ สี่ เค หนึ่ง เค สี่ร้อยเฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ ข้างขวา
How long will I love
สิบสอง เค
As long as stars are above you.
สี่ เค หนึ่ง เค สี่ร้อยเฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
And welcome to Met News Report for Thursday, January ninth. I am Tawisak Kunanan.
ผมจะปรับแฟลชนะฮะ
And I am Sirina Manishon.
And in today's top news headlines, starting off nationally, more than fourteen thousand police will be de- will be deployed from Monday as the S E T index remains operational while the latest stories in our ASEAN region and globally, Obama invites Merkel to Washington after phone tap row as New York governor authorizes medical marijuana.
เดี๋ยว หาเทปเทป มาเทสนะครับ เทป ทำงานปกตินะครับ
Also find out more details.
อันนี้เป็นผลงานของวง Sepultura นะครับ เพราะจริงๆเลย ผมชอบ Forward เล่น หน้า B นะครับ หน้า A หน้า B หน้า A กอกลับ หัวเทปยังใสดีมากครับ จบข่าวครับผม